เคลียร์ข้อสงสัยเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือน2รอบ ให้เลือกตามความสมัครใจ แล้วถ้าอยากเปลี่ยนใจจะได้หรือเปล่า
เรามาเคลียร์เรื่องนี้กันค่ะ
รวบรวมคำถามเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือน2รอบ
มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
คำถามแรกนะคะ การจ่ายเงินเดือน2รอบ ข้าราชการทุกคนต้องแสดงความประสงค์หรือไม่ ขอตอบนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการตามความสมัครใจค่ะ ข้าราชการสามารถเลือกได้นะคะว่าจะรับเงินเดือน2รอบหรือว่า1รอบตามเดิมค่ะ โดยกรมบัญชีกลางจะจัดทำแบบแจ้งความประสงค์ส่งให้ส่วนราชการ เพื่อให้ข้าราชการที่ประสงค์จะเปลี่ยนแปลงการจ่ายเงินเดือนเป็น2รอบ ยื่นแบบแสดงความประสงค์ต่อส่วนราชการของตนเองภายในวันที่ 1-15 ธันวาคม 2566 และสำหรับผู้ที่ประสงค์จะรับเงินแบบเดิมนั่นก็คือ1รอบ ไม่ต้องยื่นแบบแสดงความประสงค์ค่ะ
คำถามที่ 2 ลูกจ้างประจำจะขอรับเงินค่าจ้าง 2 รอบได้หรือไม่ ขอตอบค่ะ ลูกจ้างประจำจะเริ่มโครงการรับเงิน 2 รอบในเดือนมีนาคม 2567 โดยต้องยื่นแบบแสดงความประสงค์ต่อส่วนราชการของตนเอง ภายในวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 และผู้ที่ประสงค์จะรับเงินค่าจ้างแบบเดิม คือ 1 รอบ ไม่ต้องยื่นแบบแสดงความประสงค์
คำถามที่ 3 นะคะ ข้าราชการบำนาญจะได้รับเงินบำนาญ2รอบด้วยหรือไม่ ขอตอบนะคะว่าข้าราชการบำนาญไม่ได้รวมอยู่ในโครงการนี้ค่ะ โครงการนี้นะคะจะเฉพาะข้าราชการและลูกจ้างประจำที่รับเงินเดือนและค่าจ้างผ่านระบบ e-payroll ของกรมบัญชีกลางเท่านั้นค่ะ และไม่รวมข้าราชการท้องถิ่นด้วยค่ะ
คำถามข้อ 4 กำหนดวันรับเงินเดือน 2 รอบเป็นวันใดบ้าง ขอตอบค่ะ หากเลือกรับเงิน 2 รอบ รอบแรกจะได้รับเงินในวันที่ 16 ของทุกเดือน หากตรงกับวันหยุดจะเลื่อนขึ้นเป็นวันทำการก่อนวันที่ 16 และรอบ 2 จะรับเงินก่อนวันทำการสุดท้าย 3 วันทำการตามเดิม เช่น ในเดือนมกราคม 2567 รอบแรกจะได้รับเงินวันที่ 16 มกราคม 2567 และรอบ 2 จะได้รับเงินในวันที่ 26 มกราคม 2567 หรือในเดือนมีนาคม 2567 รอบแรกจะได้รับเงินในวันที่ 15 มีนาคม 2567 และรอบ 2 จะได้รับเงินในวันที่ 26 มีนาคม 2567
คำถามที่ 5 ค่ะ หากเลือกรับเงินเดือน 2 รอบไปแล้วนะคะ และต้องการเปลี่ยนมารับ 1 รอบตามเดิม จะทำได้หรือไม่ และมีขั้นตอนอย่างไร ขอตอบนะคะว่าข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถเปลี่ยนแปลงการรับเงินเดือนได้ปีละ 1 ครั้งค่ะ คือในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี
คำถามที่ 6 การยื่นแบบแสดงความประสงค์รับเงินเดือน 2 รอบ สามารถยื่นได้ที่ใด ขอตอบนะคะ ข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถยื่นแบบได้ที่ส่วนราชการของตนเอง โดยส่วนราชการจะเป็นผู้บันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ e-payroll และเก็บแบบแสดงความประสงค์เพื่อเป็นหลักฐานไว้ที่ส่วนราชการ โดยไม่ต้องส่งแบบแสดงความประสงค์มาที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ
คำถามที่ 7 เจ้าหน้าที่กองคลังของส่วนราชการมีความกังวลว่าจะต้องทำงานเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากต้องจ่ายเงินเดือน 2 ครั้ง กระทรวงการคลังมีแนวทางการช่วยเหลืออย่างไรบ้าง ขอตอบนะคะว่าเจ้าหน้าที่กองคลังของส่วนราชการจะยังคงทำเรื่องการเบิกจ่ายเงินเดือน 1 ครั้งต่อเดือนเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ต้องทำงานให้เร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ ส่วนการดำเนินการที่เหลือทางกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้ดำเนินการให้ สรุปก็คือทำเหมือนเดิมแต่ทำเร็วขึ้น ส่งข้อมูลให้กับกรมบัญชีกลางเร็วขึ้น
คำถามที่ 8 กระทรวงการคลังได้มีการหารือร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วหรือไม่ ขอตอบเลยนะคะ กรมบัญชีกลางได้มีการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งธนาคารและเจ้าหนี้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมสหกรณ์ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการซึ่งจดทะเบียนแล้ว กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา และกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเรียบร้อยแล้ว ทั้งในเรื่องของรายละเอียดของการส่งข้อมูลระหว่างกัน และกำหนดระยะเวลา หรือวันในการรับส่งข้อมูล ซึ่งทุกหน่วยงานพร้อมที่จะดำเนินการร่วมกับกรมบัญชีกลางค่ะ
และสำหรับเจ้าหน้าที่กองคลังของส่วนราชการ กรมบัญชีกลางจะจัดให้มีการอบรมให้ความรู้ในการปฏิบัติงาน กับเจ้าหน้าที่งานบุคคล และเจ้าหน้าที่กองคลังของส่วนราชการ ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2566 พร้อมกับมีคู่มือการปฏิบัติงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้กลับไปทบทวนได้
และถ้าหากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงค่ะ ที่กองบริหารการเบิกจ่ายเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญของกรมบัญชีกลาง ถ้า CLEAR ชัดแล้วก็แชร์ได้เลยค่ะ
ถ้าเคลียร์ชัดแล้วก็แชร์ได้เลยค่ะ